จังหวัดชัยภูมิพระเดือดสุดทนอบต.ไล่ทุบกุฏิ พระและชาวบ้านรวมตัวกันขอให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้ามาแก้ปัญหาความขัดแย้งสาเหตุที่องค์การบริหารส่วนตำบลหนองแวงสร้างอาคารปิดทางเข้าออกวัดจนชาวบ้านไม่สามารถมาทำบุญได้และนอกจากนี้ยังถูกองค์การบริหารส่วนตำบลนั้นทุบกุฏิและเตรียมไล่ยึดพื้นที่ของวัด พระอาจารย์สะอาดแก้วโยรองเจ้าอาวาสวัดป่าช้าเก่าพรหมวิหาร ตำบลหนองแวงอำเภอหนองบัวแดงจังหวัดชัยภูมิพร้อมด้วยชาวบ้านจำนวนกว่า50คนประชุมกันที่บริเวณศาลาภายในวัดป่าช้าเก่าพรหมวิหารเพื่อหาข้อสรุปกรณีที่องค์การบริหารส่วนตำบลหนองแวงสร้างอาคารอเนกประสงค์ปิดทางเข้าวัดหรือทำลายกุฏิจำนวน2หลังและขยายพื้นที่องค์การบริหารส่วนตำบลเพิ่มเติมกินพื้นที่ของวัดซึ่งมติที่ประชุมขอให้ทางองค์การบริหารส่วนตำบลเปิดถนนเข้าออกวัดเช่นเดิมและไม่ยอมให้องค์การบริหารส่วนตำบลขยายพื้นที่เข้ามาในวัดอีก หลังจากประชุมเสร็จพระและชาวบ้านได้นำผู้สื่อข่าวเดินสำรวจแนวเขตซึ่งเป็นพื้นที่รับผิดชอบของวัดจำนวน5ไร่เศษและพบว่าถนนที่ชาวบ้านใช้ในการสัญจรเพื่อออกไปยังถนนสายหลักมีการสร้างอาคารขนาดใหญ่ขวางกั้นจริงตามที่ชาวบ้านกล่าวอ้างซึ่งนอกจากจะมีอาคารหลังดังกล่าวปิดกั้นเส้นทางแล้วยังมีอาคารสำนักงานองค์การบริหารส่วนตำบลและอาคารอื่นๆอีกหลายหลังสร้างอยู่และด้านหลังของสำนักงานองค์การบริหารส่วนตำบลนั้นก็คือพื้นที่ของวัด พระอาจารย์สะอาดแก้วโยรองเจ้าอาวาสวัดป่าช้าเก่าพรหมวิหารออกมายืนยันว่าก่อนที่จะมีการก่อสร้างองค์การบริหารส่วนตำบลเดิมพื้นที่ทั้งหมดกว่า18ไร่ เป็นพื้นที่ของวัดทั้งหมดต่อมาได้แบ่งพื้นที่ให้กับองค์การบริหารส่วนตำบลใช้ในการสร้างอาคารสำนักงานจำนวน5ไร่ ต่อมาตนได้ออกธุดงค์โดยยังมีพระลูกวัดจำพรรษาอยู่ที่วัดหลังกลับมาจากธุดงค์ปรากฏว่ามีการก่อสร้างสิ่งปลูกสร้างขยายพื้นที่กินพื้นที่เข้ามาในวัดและรื้อทำลายกุฏิ2หลังนอกจากนี้ยังก่อสร้างอาคารปิดทางเข้าออกวัดอีกด้วยและที่สำคัญยังเตรียมนำรถแมคโฮ เข้ามาเตรียมทุบรูปปั้นช้างและรูปปั้นอื่นๆเพื่อขยายพื้นที่อีกดังนั้นในวันนี้ชาวบ้านและทางวัดมีความรู้สึกว่าถูกรังแกมากเกินไปแล้วทั้งที่ยินยอมบริจาคพื้นที่ให้ก่อสร้างองค์การบริหารส่วนตำบลแล้วยังไม่พอกลับใช้วิธีการปิดกั้นทางเข้าและบุกรุกที่วัดเพิ่มอีกตนจึงขอวิงวอนให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้ามาหาทางแก้ไขปัญหานี้ให้ด้วยเช่นเดียวกับกัญญาวงศรีคนเสื้อลายแดงอายุ 61 ปี อยู่บ้านเลขที่ 85 หมู่ 14 บ้านหนองประดู่ตำบลหนองแวงอำเภอหนองบัวแดงจังหวัดชัยภูมิก็ได้ออกมายืนยันว่าตนเคยอยู่กับวัดมาตั้งแต่เด็กจนแก่และเป็นผู้หนึ่งที่ร่วมบริจาคเงินสร้างวัดจากที่เป็นป่าหนาทึบไม่มีอาคารจนกลายมาเป็นวัดที่มีชาวบ้านเลื่อมใสศรัทธาแต่หลังจากที่องค์การบริหารส่วนตำบลได้ปิดเส้นทางเข้าออกปรากฏว่าทำให้การเดินทางมาทำบุญไม่สะดวกและที่ตนหดหู่ใจมากที่สุดนั้นก็คือการที่วัดบริจาคที่ให้แล้วทางองค์การบริหารส่วนตำบล แทนที่จะหาทางบูรณะวัดด้วยกันกลับไม่สำนึกในบุญคุณยังต้องกลับมารังแกวัดอีกตนจะขอสู้จนถึงที่สุด News 24 คำหอมชุมชนภาพข่าวนิราชทิพย์ศรีรายงาน